ไอ้งั่งตาแดง มนตรามหาเสน่ห์ เรื่องเล่าตำนานเรื่องนี้ เป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับไสยศาสตร์มนต์ดำและเครื่องรางของขลัง แบบเขมรโบราณ ไอ้งั่ง หรือบางคนก็เรียกว่าพระงั่ง เป็นเครื่องรางของขลังตามความเชื่อทางไสยศาสตร์ของเขมร ที่มีลักษณะคล้ายพระรูปทรงกบ เชื่อว่าไอ้งั่ง มีฤทธิ์ด้านเมตตามหาเสน่ห์ สำหรับผู้ที่ครอบครองแล้ว จึงถือได้ว่า ไอ้งั่งหรือพระงั่ง จะทำให้คนรอบตัว รักและเอ็นดู ไม่ว่าจะเป็นญาติมิตรผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูง หรือเรื่องความรักเชิงชู้สาว ไอ้งั่งจึงเป็นของขลังที่ผู้คนต่างก็ต้องการ ไอ้งั่งนั้นแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือไอ้งั่งเหนือดินทั่วไป และไอ้งั่งที่อุดกริ่งตาแดง หรือที่เรียกกันว่าไอ้งั่งตาแดง มีหลายความเชื่อที่บอกว่าไอ้งั่งนั้น จะให้คุณต่อผู้ที่มีไว้ครอบครองแตกต่างกันไป ตามลักษณะนิสัยของผู้ถือครอง หากว่าผู้ถือครองนั้นเป็นนักพนันหรือนักเสี่ยงโชค ไอ้งั่ง ก็จะช่วยเหลือในด้านโชคลาภเงินทอง และหากผู้ที่เป็นเจ้าของนั้น เป็นนักเลงหัวไม้ ที่ชอบมีเรื่องต่อยตี ไอ้งั่งนั้นก็จะช่วยเหลือในเรื่องความแคล้วคลาดหรือความเหนียว ทำให้รอดพ้นจากพยานอันตรายต่างๆได้ เช่นกัน หากว่าผู้ที่ถือครองนั้นมีความฝักใฝ่ทางด้านเรื่องกามา ไอ้งั่งก็จะช่วยเหลือให้ได้เสพสมกับหญิงสาวที่ต้องการ ว่ากันว่า ผู้ที่ถือครองหรือบูชาไอ้งั่ง มักจะมีเมียเป็นขโยง ปัจจุบันนี้เชื่อว่า ไอ้งั่งของแท้นั้นหาได้ยากมาก โดยเฉพาะไอ้งั่งตาแดง ที่มีวิญญาณมีชีวิตในตัวมันเอง ยิ่งมีฤทธิ์มากก็ยิ่งหายาก ซึ่งหาของแท้ๆนั้นไม่ได้ง่ายๆ ไอ้งั่งตาแดงจึงเป็นที่ต้องการของเหล่านักสะสมเครื่องรางของขลังเป็นอย่างมาก หลายต่อหลายครั้งก็ถึงกับมีการจี้ปล้นเพื่อแย่งชิงไอ้งั่งตาแดงกันเลยทีเดียว แม้ว่าไอ้งั่งตาแดงนั้นจะให้คุณแก่ผู้ที่ครอบครอง แต่มันก็มีโทษด้วย เพราะไอ้งั่งตาแดงมักจะมีอารมณ์ที่หื่นกระหายในเรื่องทางเพศเป็นอย่างมาก หากชายผู้เป็นเจ้าของนั้น มีเมียสาวหรือลูกสาวสวยๆ ไอ้งั่งตาแดงก็มักจะลวนลามพวกเจ้าหล่อนได้ บางครั้งก็บอกว่าไอ้งั่งตาแดงจะเข้าไปในความฝันของหญิงสาวเหล่านั้น และมันก็จะบังคับเสพสมกับพวกเจ้าหล่อน สำหรับหญิงสาวบางคนการได้พบเจอเรื่องราวแบบนั้น ก็ทำให้พวกเธอเสียสติได้เลย เรื่องเล่าเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นเมื่อราวๆสามสิบปีที่แล้ว ตอนนั้นผู้ที่เล่ายังคงเป็นหนุ่มวัยรุ่นอยู่ เขานั้นมีชื่อว่ายอด ยอดเป็นชายหนุ่มวัยรุ่นที่เพิ่งได้รับมรดกตกทอดจากตาก่อนที่ตาจะตายมา ของสิ่งนั้นก็คือไอ้งั่งตาแดงเครื่องรางของขลังที่ตานั้นได้เก็บไว้ดุจของรักของหวง เพราะตาของยอดนั้นได้ไปเสาะแสวงหามาตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นหนุ่มๆ หลังจากที่ยอดได้ของขลังไอ้งั่งตาแดงมาแล้ว ก็เหมือนกับว่ายอดผู้นี้จะกลายเป็นชายหนุ่มเจ้าเสน่ห์ไปในทันที ไม่ว่าเขาจะเข้าไปคุยหรือจีบสาวคนไหนบ้านไหนก็ตาม หรือพวกเจ้าหล่อนจะสวยหรือหยิ่งแค่ไหน ยังไงยอดก็สามารถที่จะสอยพวกหล่อนลงมาได้ เรียกได้เลยว่าแทบจะทุกคน โดยที่สาวๆที่ได้เสียกับยอดแล้ว ต่างก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรเพิ่มเติม พวกเธอต่างก็เฝ้ารอคอยให้ยอดนั้นกลับไปหาพวกเธออยู่เสมอ หญิงสาวน้อยใหญ่สาวแก่แม่ไม้ได้เป็นเมียของยอดก็มีคละกันไปอยู่คนละหมู่บ้าน การไปมาหาสู่ของยอดนั้นจึงได้ไปสะดุดตากลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งเข้าให้ เพราะยอดดันไปสอยสาวตัวท็อปของหมู่บ้านถึงสามคนมาเป็นเมีย การทำเช่นนี้มันไม่ต่างจากการเหยียบหน้าวัยรุ่นในหมู่บ้านเจ้าถิ่นเลย ซึ่งนั่นมันก็สร้างความไม่พอใจให้กับไอ้ธงและไอ้ว่านเป็นอย่างมาก พวกมันทั้งสองคนจึงได้วางแผนที่จะไปลอบดักยิงยอด ระหว่างที่ยอดนั้นจะเดินทางกลับหมู่บ้าน ในขณะที่ยอดกำลังเริงรักกับสาวๆ พวกไอ้ธงและไอ้ว่าน พวกมันทั้งคู่ก็ได้ไปดักซุ่มที่ป่าละเมาะกลางทาง ซึ่งหากยอดจะเดินทางกลับหมู่บ้าน เขานั้นจะต้องเดินทางกลับหมู่บ้านทางนี้ ซึ่งหลังจากที่ยอดได้เสพสมกับสาวๆจนเสร็จสมอารมณ์หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขานั้นก็ได้เดินเท้ากลับมาที่หมู่บ้าน โดยที่ในระหว่างทางที่ยอดนั้นเดินกลับมา เขานั้นก็มีอารมณ์ที่สดชื่นและฟินเป็นอย่างมาก ยอดนั้นไม่รู้เลยว่าภัยร้ายกำลังจะมาเยือน เมื่อยอดเดินมาถึงที่กลางทาง เสียงเสียงหนึ่งก็ได้ดังขึ้นมา เฮ้ย ไอ้ยอด มึงตาย สิ้นเสียงพูด ยอดจึงได้หันกลับไปมองที่ทางต้นทางของเสียงที่อยู่ในป่าข้างทาง ยังไม่ทันจะได้ทำอะไร เสียงระเบิดกระสุนสองนัดก็ดังขึ้นมา พวกไอ้ธงและไอ้ว่าน ได้ใช้ปืนอีโบะหรือปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ ยิงเข้าไปที่ร่างของยอด กระสุนนั้นเข้าที่สีข้างตรงท้องของยอดแบบเต็มๆ ยอดถึงกับเซถลาล้มลงไปกองอยู่ที่พื้น ในห้วงเวลานั้น ยอดรู้สึกจุกๆที่ท้องเป็นอย่างมาก เขาคิดว่าเขานั้นน่าจะไม่รอดแล้วแน่ๆ ในส่วนของพวกไอ้ธงและไอ้ว่าน เมื่อมันเห็นยอดล้มลงไปนอนร้องโอดโอยอยู่ที่พื้น พวกมันทั้งคู่ก็รีบหนีกลับเข้าไปในหมู่บ้านในทันที ยอดจึงพยายามที่จะประคองร่างลุกขึ้นมาและเปิดดูรอยบาดแผลที่เกิดขึ้นตรงสีข้าง แม้ว่าจะอยู่ในความมืด แต่ยอดก็รู้ได้ทันทีว่ากระสุนปืนลูกซองไทยประดิษฐ์หรืออีโบะที่ได้ยิงมานั้น กระสุนเหล่านั้นไม่ได้ระคายผิวของเขาเลยแม้แต่น้อย แต่ยอดก็ยังคงเจ็บที่ตรงนั้น เพราะเกิดอาการช้ำใน ยอดจึงได้เดินประคองร่างกลับไปที่หมู่บ้าน ข่าวการถูกลอบยิงของยอดนั้นได้แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว ที่สำคัญ ยอดรอดมาได้โดยไม่มีบาดแผลเลยแม้แต่นิดเดียว เมื่อไอ้ธงและไอ้ว่านได้รู้เรื่องราวทั้งหมด พวกมันก็ถึงกับหน้าซีดเป็นไก่ต้ม เพราะไอ้ยอดผู้นี้มันไม่น่าจะรอดจากคมกระสุนไปได้ มันคงจะมีของดีที่ทำให้ร่างเหนียวยิ่งไม่เข้า ไอ้ธงและไอ้ว่านจึงได้นำเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปเล่าให้อาจารย์ซึ่งเป็นหมอผีประจำหมู่บ้านชื่อว่าอาจารย์เปลี่ยนฟัง ซึ่งอาจารย์เปลี่ยนผู้นี้ เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเรื่องวิชาอาคมและไสยเวทมนต์ดำ ซ้ำยังชอบสะสมเครื่องรางของขลังประเภทคงกระพันชาตรีอยู่แล้วด้วย เมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด อาจารย์เปลี่ยนจึงได้บอกว่าเขานั้นจะช่วยไอ้ธงและไอ้ว่านจัดการกับไอ้ยอด โดยทั้งสามคนได้ร่วมมือวางแผนกันและได้ไปดักรอไอ้ยอดหากมัน ได้เดินทางออกไปจีบสาวเมื่อใดจะได้ดักรอเพื่อฆ่ามันซะ ส่วนของขลังที่ไอ้ยอดนั้นพกอยู่หากได้ของนั้นมาอาจารย์เปลี่ยนก็จะขอเก็บเอาไว้เอง เมื่อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยทั้งสามจึงได้ไปดักรอไอ้ยอดนั้นกลับมาจากไปจีบสาว อาจารย์เปลี่ยน จึงได้พาไอ้ธงและไอ้ว่านไปยืนอยู่ที่ข้างๆทาง จนเมื่อไอ้ยอดกลับมาจากจีบสาวในช่วงตกดึก ทั้งสาม ก็รีบออกมาขวางทางไอ้ยอดเอาไว้ โดยอาจารย์เปลี่ยนนั้น ได้เอ่ยปากพูดขึ้นมาก่อน ไอ้ยอดกูรู้นะว่ามึงมีของดีเนี่ยเก็บไว้ที่ตัว ถ้าเอาของนั้นมาให้กูกูรับรอง ว่ากูเนี่ยจะปล่อยมึงไป ดูจากสถานการณ์แล้ว ยอดรู้ได้ทันทีว่าตนนั้นกำลังตกอยู่ในอันตรายอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ มันไม่ใช่เพราะความหมั่นไส้ส่วนตัว แต่พวกมัน มาเพื่อชิงเครื่องรางของขลังที่ยอดนั้นมีติดตัวกลับไป ยอดจึงได้ตอบกลับไปโดยมีอารมณ์ แน่จริง มึงก็เข้ามาแย่งเอาไปสิวะ ก่อนที่ยอดจะหยิบไอ้งั่งตาแดงออกมา และสวดมนต์บทบูชาปลุกไอ้งั่งตาแดง ซึ่งในตอนนี้ อาจารย์เปลี่ยนรู้แล้วว่าของขลังที่ไอ้ยอดนั้นพกติดตัว มันก็คือไอ้งั่งตาแดง ของขลัง ที่หายากในตำนาน มิน่าล่ะไอ้ยอดผู้นี้มันถึงได้จีบสาวไม่เคยพลาดเป้าเพราะฤทธิ์ของไอ้งั่งตาแดงนี่เอง ในขณะนั้นเอง ไอ้ธงก็ได้ควักปืนออกมา หมายจะยิงใส่ไอ้ยอด แต่ปืนของไอ้ธงนั้นก็ดันลั่นไปเข้าที่หัวของอาจารย์เปลี่ยนแบบเต็มๆโดยที่อาจารย์เปลี่ยนผู้นี้ยังไม่ทันจะได้ทำอะไร ร่างของอาจารย์เปลี่ยนจึงล้มลงฟุบกับพื้นในทันที พร้อมกับเลือดที่ไหลออกมาแดงฉาน ไอ้ธงและไอ้ว่าน จึงรีบเผ่นหนีได้ทันที เพราะกลัวความผิดที่พวกมัน ได้ทำปืนลั่นใส่หัวของอาจารย์เปลี่ยน จนอาจารย์เปลี่ยนนั้นเสียชีวิต และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง ที่ไอ้งั่งตาแดงได้ช่วยเหลือยอดเอาไว้จากฤทธิ์ของมัน หลังจากนั้น ยอดก็รีบไปแจ้งเรื่องนี้กับชาวบ้าน โดยได้บอกว่า อาจารย์เปลี่ยนนั้นถูกไอ้ธงและไอ้ว่านยิงตาย ทำให้ไอ้ธงและไอ้ว่าน ถูกออกหมายจับต้องหนีหัวซุกหัวซุน ในตอนนั้น ยอดเองก็รู้แล้วว่า หากเรื่องราวของขลังที่เขามีนั้นหลุดรั่วออกไปจนมีคนรู้ว่าเขานั้นมีของขลังที่ดีอย่างไอ้งั่งตาแดงไว้ครอบครองก็อาจจะมีคนอยากได้ และมาลอบทำร้ายเขาอีก ยอดจึงได้ตัดสินใจเก็บกระเป๋าหนีเข้ากรุงเทพไปตายเอาดาบหน้าเพื่อหนีจากปัญหานี้ หลังจากนั้นหลายปี ญาติของยอดได้เล่าให้ชาวบ้านในหมู่บ้านฟังว่า ยอดได้ไปทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่ง และเขาก็ได้เมียเป็นสาวโรงงานนั้นถึงสามคนด้วยกัน ยิ่งไปกว่านั้น ยอด ยังได้ลูกสาวเจ้าของโรงงานเป็นเมียด้วยคนที่สี่อีกคน ทำให้ยอดนั้น ได้ยกระดับฐานะ และได้กลายเป็นคนที่มีฐานะมั่งคั่ง มีสาวที่เป็นเมียถึงสี่คนในเวลาต่อมา สร้างความอิจฉาให้กับไอ้หนุ่มๆในโรงงานแทบจะทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ